สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel daddycooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแกงคั่วหน่อไม้กุ้งสดครับใครที่ชอบทานแกงกะทิมาทางนี้เลยครับสูตรนี้น้ำแกงเข้มข้นหอมเครื่องแกงราดบนข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยเข้ากันมากๆครับวันนี้เราใส่ทั้งกุ้งสดหน่อไม้แล้วก็ชะอมด้วยนะครับยิ่งชะอมเนี่ยทำให้แกงคั่วของเราเนี่ยมีความหอมอร่อยมากๆเลยครับใครที่ชอบทานแกงกะทินี่ไม่ควรพลาดเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นกุ้งขาวแกะเปลือกห้าร้อยกรัม Daddy ผ่าหลังแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะครับต่อไปเป็นหน่อไม้ต้มสุกห้าร้อยกรัมเราสับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับต่อไปเป็นชะอมเด็ดเอาแต่ยอดประมาณหนึ่งถ้วยเพื่อเพิ่มความหอมครับ Daddy จะใส่พริกแห้งประมาณสิบเม็ดแล้วก็กระเทียมจีนประมาณห้ากลีบโขลกรวมไปกับพริกแกงเลยนะครับพริกแกงเราใช้พริกแกงเผ็ดประมาณสองช้อนโต๊ะน้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัมน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาน้ำปลาสองช้อนโต๊ะแล้วก็กะทิสองร้อยห้าสิบกรัมครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะนำพริกแห้งแล้วก็กระเทียมมาโขลกรวมกันก่อนนะครับโขลกแค่พอหยาบๆก็พอนะครับจากนั้นเราก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป Daddy จะทำอย่างนี้ทุกครั้งเวลาที่เราซื้อพริกแกงสำเร็จมาจากตลาดนะครับก็จะช่วยเพิ่มความหอมความเผ็ดร้อนให้กับพริกแกงของเราด้วยนะครับ โขลกรวมกันเสร็จเรียบร้อยเราก็เตรียมนำไปแกงได้เลยครับ อย่างแรกเราก็ใส่กะทิลงในกระทะก่อนนะครับ วันนี้ Daddy ใช้ทั้งหมดประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมหรือหนึ่งกล่องกลางๆครับ จากนั้นเราก็ตั้งกะทิให้เดือดครับ พอกะทิเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดกับกะทิให้หอมเลยครับ พยายามบี้อย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ผัดกับกะทิไปเรื่อยๆจนพริกแกงละลายเลยครับ พอพริกแกงละลายแล้วก็เดือดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปหรือเป็นหางกะทิลงไปก็ได้ครับ ตัวพริกแกงของเราจะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสเลยครับใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตามด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันครับ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เติมหน่อไม้ลงไปครับ ตัวหน่อไม้ Daddy จะต้มก่อนนะครับจากนั้นเราก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ เราก็คนหน่อไม้กับเครื่องแกงให้เข้ากันครับ เสร็จแล้ว Daddy จะตั้งให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ พอน้ำแกงเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็เติมกุ้งสดลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้โดนน้ำแกงให้ทั่วครับ เรารอให้กุ้งสุกประมาณนึงก่อนนะครับ สังเกตว่าสีของกุ้งก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มทั้งตัวแบบนี้ครับ พอกุ้งเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ชะอมลงไปได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้กุ้งสุกมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อจะแข็งแล้วก็ไม่อร่อยครับ เราก็คนคลุกเคล้าให้ตัวชะอมเนี่ยมันสลดแล้วก็ส่งกลิ่นหอมครับ พอเราใส่ชะอมเข้าไปเนี่ยกลิ่นจะหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับ พอชะอมสลดลงแล้วส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็ปิดไฟตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูแกงคั่วหน่อไม้กุ้งสดครับ เป็นเมนูแกงกะทิที่อร่อยมากๆเลยนะครับ ตัวน้ำแกงเนี่ยหอมเข้มข้นมีความมันของกะทิแล้วก็หอมเครื่องแกงด้วยนะครับ ยิ่งเราโขลกพริกแล้วก็กระเทียมใส่เข้าไปก็ทำให้เครื่องแกงของเราเนี่ยหอมแล้วก็เข้มข้นเพิ่มมากกว่าเดิมด้วยนะครับ daddy จะทำอย่างนี้ประจำเวลาที่เราจำเป็นต้องซื้อพริกแกงสำเร็จมาจากตลาดนะครับ ก็จะทำให้พริกแกงของเราเนี่ยอร่อยเพิ่มมากขึ้นครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ